ใบบอก เมื่อกี้ฉันไปล้างมือมา
แล้วเป็นยังไงหรอใบบุญ
คือฉันสงสัยว่าทำไมฟองสบู่ถึงเป็นทรงกลมล่ะ ทำไมไม่เป็นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม
นั่นสิ ฉันเองก็สงสัยเหมือนกัน งั้นเราไปถามดอกเตอร์ไซกันเถอะ
ด็อกเตอร์ไซ
ดอกเตอร์ไซ
มีอะไรเหรอจ๊ะเด็กๆ
ใบบุญสงสัยค่ะว่าทำไมฟองสบู่ถึงเป็นทรงกลมหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยจ้ะ ฟองสบู่เป็นทรงกลมเพราะแรงตึงผิวยังไงล่ะจ๊ะ ฟองสบู่อยากจะลดพื้นที่ผิวให้เหลือน้อยที่สุด และรูปทรงที่ใช้พื้นที่ผิวน้อยที่สุดในการกักเก็บปริมาตรอากาศไว้ข้างในก็คือทรงกลมนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เก่งมาก ถ้าเด็กๆอยากรู้เรื่องวิทยาศาสตร์สนุกๆเพิ่มเติม เราไปเรียนรู้กับอาจารย์ที่คณะวิทย์กันเถอะ
คณะ
คณะวิทย์
คณะวิทย์คิด
วิทย์คิดดี้
คิดดี้
ดี้
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการ Science Kiddy วันนี้เราอยู่ในหัวข้อทำไมฟองสบู่ถึงเป็นทรงกลม น้องๆสงสัยไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้ดีๆในรายการ Science Kiddy กันเลยค่ะ
น้องๆรู้กันหรือเปล่าว่าฟองสบู่เป็นทรงกลม เพราะมีแรงตึงผิวทำให้ผิวของสบู่ห่อหุ้มปริมาตรอากาศให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งรูปทรงกลมมีพื้นที่ผิวน้อยที่สุดสำหรับปริมาตรอากาศที่กำหนด แรงตึงผิวดึงโมเลกุลของของเหลวให้รวมตัวกันแน่นที่สุด และการรวมตัวแน่นที่สุดนี้ จะก่อให้เกิดรูปทรงกลม ฟองสบู่จึงมีแนวโน้มที่จะกลับคืนสู่รูปทรงกลมเสมอ เพื่อลดพลังงานและคงเสถียรภาพนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ ว่าเจ้าฟองสบู่เนี่ยทำไมถึงเป็นทรงกลม ก็เพราะว่าแรงตึงผิวของน้ำสบู่นั่นเอง แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในรายการ Science Kiddy ใน อี พี ถัดไปค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ